สวัสดีครับ ผม Diamond Master ณัฐกิจพรหมปานะครับ วันนี้นะครับต้องขอบอกว่ามีความยินดีเป็นอย่างมากครับ พอได้รับเกียรตินะครับจากทางบริษัทนะครับ รับเชิญนะครับมาเป็นผู้บรรยายใน part สินค้าในวันนี้นั่นเองนะครับ สินค้าของ อะโทมี่ นั้นนะครับเป็นสินค้าที่ absolute quality ครับหรือมีคุณสมบัติและคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ ในขณะเดียวกัน absolute price ครับในราคาที่จับต้องง่ายและสบายกระเป๋ามากๆที่สุดนั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่หากตั้งใจฟังดีๆนะครับ มีการอธิบายถึงสินค้าหนึ่งตัวครับ ที่มียอดขายครับหนึ่งวินาทีขายออกได้หนึ่งด้ามนะครับ นั่นหมายความว่าแม้แต่ขณะที่เราคุยกันอยู่ในขณะนี้ครับ ขายออกไปแล้วนะครับหนึ่งด้าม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 อ่าเป็นสินค้าที่ผมจะมาบรรยายให้ฟังในวันนี้ เป็นสินค้าที่จำเป็นกับชีวิตประจำวันนะครับ นั่นก็คือแปรงสีฟันของเรานั่นเองนะครับ มันมีคำกล่าวคำหนึ่งครับที่เขาบอกว่าสุขภาพร่างกายของคนเรานั้นครับจะดีได้ต้องเริ่มต้นจากสุขภาพช่องปากที่ดีก่อน ผมเชื่อว่าคำกล่าวนี้ไม่ใช่คำกล่าวที่เกินจริงไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะอะไรครับ การเริ่มต้นจากการที่เรามีสุขภาพในช่องปากที่ดีนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพในช่องปากที่ไม่ดีนั้น เราอาจจะมีปัญหาเรื่องของการที่แบบว่ามีเรื่องของฟันผุนะครับ มีเรื่องของปัญหาจากเหงือกเรา มีเรื่องของกลิ่นปากเสียบุคลิกภาพนะครับ พอเราฟันผุปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้เรารับประทานอาหารครับได้อย่างไม่ไม่ดีนะครับทำให้ร่างกายไม่ดีตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการมีสุขภาพในช่องปากที่ดีจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ แต่การที่จะมีสุขภาพในช่องปากที่ดีได้นั้นครับ ก็จำเป็นจะต้องมีตัวช่วยนะครับ หรือก็คือเราจำเป็นจะต้องมีแปรงสีฟันและยาสีฟันที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ครับเราจะมาพบกับ อะโทมี่ Toothbrush และ อะโทมี่ Toothpaste ของบริษัท อะโทมี่ ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เรามาเริ่มต้นทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรานะครับ หรือคือแปรงสีฟันของบริษัท อะโทมี่ ของเรานะครับ การดีไซน์ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับ สวยงามนะครับ หัวแปรงสีฟันนะครับเป็นลักษณะโค้งมนนะครับ เพื่อทำให้การซอกฟันเนี่ยการแปรงเข้าไปนะครับ ไม่เป็นการระคายเคืองกับเหงือกเรา แล้วก็กับฟันเรานะครับ การที่ดีไซน์โค้งมนแบบนี้นะครับ มันโดนออกแบบให้เหมาะกับร่องฟันด้านในที่แปรงเข้าไปนะครับ แล้วอย่างทั่วถึงนะครับ และในขณะเดียวกันครับ ตัวขนแปรงของเราครับเคลือบด้วยผงทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเคลือบด้วยทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไม่ได้เคลือบเพื่อที่จะโก้หรูหรืออะไรนะครับ แต่เพราะว่าทองคำครับเป็นสื่อไม่กักเก็บแบคทีเรียนั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีงานวิจัยรองรับนะครับ จากสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่งครับ ชื่อว่าสถาบันวิจัยคีฟ่านะครับ ย่อมาจาก Korean Far Infrared Association นะครับ เป็นสถาบันวิจัยครับที่ได้มีการทดสอบประสิทธิภาพออกมาแล้วว่า การที่แปรงสีฟันของเราเคลือบด้วยผงทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับทำให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันการเกาะของแบคทีเรียบนขนแปรงได้อย่างมีคุณภาพที่ดีมากนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของตัวเชื้อแบคทีเรียแล้วนะครับ วันนี้ครับผมอยากจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปนะครับในห้องห้องหนึ่งครับเป็นห้องที่เราต้องใช้ชีวิตนะครับในแต่ละวันนะครับอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับห้องห้องนั้นก็คือห้องน้ำของเรานั่นเองนะครับท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าในห้องน้ำของเราครับมีปริมาณแบคทีเรียเนี่ยอยู่เนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในภาพนะครับ วัดหน่วยค่าแบคทีเรียเป็นหน่วยตารางนิ้วโอเคไหมครับตารางนิ้วใหญ่ขนาดไหนครับให้ท่านเอาเหรียญสิบมาเหรียญหนึ่งนะครับแล้ววาดสี่เหลี่ยมนะครับรอบเหรียญสิบนั้นครับก็จะประมาณหนึ่งตารางนิ้วโดยพอดิบพอดีนะครับสังเกตนะครับบริเวณนะครับอ่างอาบน้ำนะครับมีปริมาณนะครับในส่วนของเชื้อแบคทีเรียครับสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวนะครับก็ไม่น้อยนะครับแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นครับปริมาณที่มีเชื้อแบคทีเรียสูงสุดครับคือบริเวณขนแปรงสีฟันของเรานี่เองนะครับมีปริมาณแบคทีเรียสูงถึง สองแสน ตัวนะฮะสูงที่สุดในห้องน้ำเลยนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าแบคทีเรียเหล่านี้ครับเมื่อไปอยู่ในช่องปากเราครับทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฟันผุนะครับการมีกลิ่นปากปัญหาเกี่ยวกับบริเวณเหงือกของท่านเองก็ตามนะครับและที่น่าตกใจกว่านั้นครับเป็นสิ่งที่หลายท่านคาดไม่ถึงเลยครับคืออะไรรู้ไหมครับแบคทีเรียเหล่านี้เข้าอยู่ในช่องปากของท่าน อาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้เลยนะครับโอ้เห็นภาพตามนะครับเช่นยังไงครับสมมติว่าท่านไปทานอาหารกับเพื่อนนะครับสุดสัปดาห์ด้วยกันนะครับทุกคนไม่เป็นอะไรเลยครับวันถัดมามีท่านท้องเสียอยู่คนเดียวนะฮะท่านก็จะนึกถึงว่าอาหารมื้อที่กินก่อนหน้านั้นเอ๊ะมันมีอะไรมีมีไม่ชอบมาพากลในอาหารก่อนหน้านั้นไหมนะครับอาหารไม่สะอาดไหมทำไมฉันถึงท้องเสียอยู่คนเดียวแต่จนแล้วจนรอดนะครับกลับกลายว่าท้องเสียเพราะแปรงสีฟันของท่านที่ท่านไม่ได้ทำความสะอาดล้างก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นอย่างยิ่งครับก่อนและหลังใช้แปรงสีฟันนะครับล้างทำความสะอาดมันสักนิดนะครับและเพื่อสุขอนามัยที่ดีครับท่านควรเปลี่ยนแปรงสีฟันในทุกๆสามเดือนนะครับผมนะครับทีนี้ครับกลับมาดูที่การดีไซน์ของแปรงสีฟันของเรานะครับกันต่อนะครับแปรงสีฟันของ อะโทมี่ นะครับขนแปรงเป็นแบบอ่อนนุ่มนะครับลักษณะที่ว่าถนอมกับตัวเนื้อฟันและเนื้อเนื้อเหงือกของเรานะครับการแปรงเข้าไปแล้วนะครับจะไม่ทำให้เกิดการเสียดสีและอันตรายนะครับถ้าเราใช้ขนแปรงประเภทที่เป็นแบบแข็งการแปรงอาจจะทำให้เกิดการเลือดออกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นของเราเป็นแบบอ่อนนุ่มนะครับแล้วในส่วนของปลายขนแปรงครับของเรานะครับจะเป็นขนแปรงแบบ super slim ครับบางเบาแบบพิเศษครับบางเบาเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นครับมันละเอียดอ่อนมากๆมันสามารถเข้าไปซอกซอนนะครับได้ถึงเนื้อฟันชั้นในชั้นลึกนะครับทีนี้ครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในส่วนของตัวดีไซน์นะครับถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับตรงด้ามแปรงของเรานะครับจะเป็นการดีไซน์โดยออกแบบ diamond cut ครับ diamond cut คือเป็นเหลี่ยมมุมที่คล้ายๆแบบเพชรนะครับการดีไซน์แบบ diamond cut นั้นทำให้การจับครับสะดวกมือมากเพราะว่าแต่ละคนมีรูปมือที่ไม่เหมือนกันพอมีรูปเหลี่ยมมุมที่เยอะนะครับการจับจะมุมไหนแบบไหนก็ทำได้สะดวกนะครับและเป็นพลาสติกแบบ พี ซี ที จี นะครับเป็นพลาสติกที่ไม่เป็นแหล่งเกาะของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับเพราะฉะนั้นครับ การจับพลาสติกแบบนี้นะครับมันทำให้เราปราศจากนะครับตัวเชื้อโรคบนมือเราด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับทีนี้นะครับในส่วนของราคาครับราคาปกตินะครับเราจะอยู่ที่ราคาปลีกนะครับสามร้อยหกสิบ บาทนะครับหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดแปดด้ามนะครับและในราคาสมาชิกครับจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับตกเพียงแค่ราคาสมาชิกด้ามละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าท่านฟังคุณสมบัติของแปรงสีฟันเมื่อสักครู่มันควรต้องมีราคาหลากหลายหลายร้อยหรือบางคนแบบว่าเคลือบด้วยทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันควรต้องเป็นแบบหลายๆพันใช่ไหมครับแต่พอเป็นสินค้าอะโทมี่เรานะครับสร้างคุณค่านะครับให้กับทุกท่านนะครับได้อย่างแน่นอนในคุณสมบัติที่เพียบพร้อมแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปรงสีฟันของเราเนี่ยเป็นสุดยอด item ที่ว่าทุกคนทุกบ้านนะครับไม่มีไม่ได้เลยแน่ๆเลยนะครับทีนี้นะครับในการดูแลสุขภาพช่องปากที่ดีครับลำพังแปรงสีฟันอย่างเดียวแน่นอนว่าทำไม่ได้นะครับมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้แปรงสีฟันของเรานะครับควบคู่กับยาสีฟันของเรานะครับเพื่อขจัดคราบพลัคนะครับแล้วก็เศษอาหารที่ตกค้างอยู่ในฟันของเรานั่นเองนะครับทีนี้ครับเรามาทำความรู้จักคราบพลัคกันนิดนึงนะครับคราบพลัคมันคืออะไรนะครับคราบพลัคโดยปกติครับเราได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมครับหลายบางท่านอาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรจริงๆนะครับคราบพลัคเนี่ยมันเป็นเกิดอย่างนี้ครับปกติในช่องปากของเราครับจะมีจุลินจะมีแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียตัวนี้เมื่อเวลาเราทานอาหารเข้าไปใช่ไหมครับจะมีเศษอาหารนะครับแป้งและน้ำตาลครับไปก่อปฏิกิริยากับแบคทีเรียครับออกมาเป็นตัวกรดนะครับกรดตัวนี้ก็จะไปสะสมนะครับอยู่บริเวณซอกฟันของเรานะครับสะสมไปนานๆนานๆนานๆมันก็จะกลายเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มบางๆเป็นแผ่นจุลินทรีย์ที่เป็นแผ่นฟิล์มบางๆเคลือบฟันเรานะครับหรือคือคราบพลัคนั่นเองนะครับในส่วนของตัวนี้ครับเมื่อสะสมนานๆเข้านานๆเข้านานๆเข้าหลายๆชั้นเข้าครับแล้วไม่ได้มีการทำความสะอาดครับใช้ยาสีฟันและแปรงสีฟันที่ดีนะครับล้างออกไปครับก็จะเกิดการเป็นหินปูนครับพอเป็นหินปูนแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็เหมือนหินนะครับที่โดนน้ำกระเซาะครับบริเวณฟันเราก็จะเกิดรอยแตกแล้วก็กลายเป็นฟันผุนั่นเองนะครับทีนี้ในกระบวนการตรงนี้ครับระหว่างที่เกิดกรดไปกัดเซาะกับฟันเนี่ยมันจะมีสารระเหยครับชื่อว่าสารซัลเฟอร์โมเลกุลนะครับตัวนี้ครับเป็นต้นกำเนิดของกลิ่นปากอีกด้วยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ท่านมีกลิ่นปากไม่พึงประสงค์ฟันผุแล้วก็เสียบุคลิกภาพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการใช้ยาสีฟันที่ของอะโทมี่เรานะครับที่มีคุณสมบัตินะครับที่ดีนะครับย่อมทำให้ลดการเกิดในส่วนของตัวคราบพลัคครับเมื่อไม่มีคราบพลัคครับก็จะไม่เกิดหินปูนเพราะอะไรครับพอท่านแปรงฟันทุกวันใช่ไหมครับและใช้ยาสีฟันและแปรงสีฟันที่มีคุณภาพนะครับกำจัดคราบพลัคไม่ให้มันกลายเป็นหินปูนในทุกๆวันอ่าทำให้ในระยะยาวครับสุขภาพฟันท่านก็จะแข็งแรงนะครับทีนี้ครับผมก็จะมาบีบเนื้อตัวยาสีฟันให้กับทุกท่านดูว่ายาสีฟันของอะโทมี่เรานะครับเป็นอย่างไรนะครับผมจะบีบให้ดูนะครับนี่ครับตัวเนื้อยาสีฟันของอะโทมี่เรานะครับนี่บีบออกมาแล้วนะครับเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้นะครับโดยปกติแล้วนะครับทางการแพทย์เขาได้มีการให้ข้อมูลออกมาบอกว่า ตัวเนื้อยาสีฟันเนี่ยปกติในตลาดเนี่ยจะมีประมาณ สาม ประเภทนะครับ คือหนึ่งครับเป็นเนื้อแบบผงนะครับสองเป็นเนื้อแบบครีมนะครับและสามก็เป็นเนื้อแบบเจลนะครับโดยที่เนื้อแบบผงครับจะมีการที่เข้าไปเสียดสีทำให้เกิดการแบบว่าระคายเคืองมากที่สุดนะครับแบบเนื้อแบบครีมแบบที่สองครับจะมีความละเอียดที่น้อยกว่าเนื้อแบบเจลแบบนี้นะครับเนื้อแบบเจลแบบนี้ครับจะมีความละเอียดที่มากที่สุดนะครับสำหรับท่านนะครับที่อาจจะมีอาการเสียวฟันง่ายครับก็จะเหมาะกับการใช้ยาสีฟันที่เป็นเนื้อแบบเจลแบบนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับโดยที่อะโทมี่ของเรานะครับได้ใส่ใจนะครับถึงปัญหาของผู้บริโภคจริงนะครับแล้วก็ดีไซน์ให้ออกมาใช้เนื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้เพื่อที่ทุกท่านสามารถใช้ได้และเข้าไปแปรงฟันอย่างสะอาดและขจัดคราบพลักอย่างมีคุณภาพนั่นเองนะครับทีนี้อย่างนี้ครับยาสีฟันของเราอย่างที่ทุกท่านทราบใช่ไหมครับหลักๆนะครับขจัดคราบพลักนะครับและก็ช่วยลดการเกิดหินปูนนะครับทำให้ป้องกันฟันผุนะครับและสิ่งสำคัญก็คือไม่มีกลิ่นปากเพราะไม่มีในส่วนของสารระเหยตรงนั้นนั่นเองนะครับทีนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบที่สำคัญในยาสีฟันของเรากันนะครับเรามีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับตัวที่หนึ่งครับคือซิลิก้าครับซิลิก้าครับเป็นสารขัดหินปูนนะครับเป็นสารขัดถูชนิดอ่อนโยนช่วยขจัดในส่วนของตัวคราบพลักที่ตกค้างและเศษอาหารที่ติดค้างอยู่นะครับตัวที่สองครับเราชื่อว่าโซเดียมไพโรฟอสเฟตนะครับโซเดียมไพโรฟอสเฟตเนี่ยมันเป็นสารนะครับที่จะไปเคลือบฟันป้องกันการเกิดหินปูนนะครับเมื่อเราแปรงไปแล้วครับสารเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะเคลือบฟันป้องกันการเกิดหินปูนอีกด้วยนะครับสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับตัวที่สามนะครับสารประกอบที่สำคัญนะครับได้แก่โมโนฟลูออโรฟอสเฟตและก็โซเดียมฟลูออไรด์นะครับสารสองตัวนี้ครับจะช่วยทำให้ฟันเราแข็งแรงนะครับป้องกันฟันผุนั่นเองนะครับต้องบอกได้เลยว่ายาสีฟันเราเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับนอกจากในส่วนของส่วนประกอบตรงนั้นแล้วนะครับเรายังมีสารประกอบที่สำคัญอีกสองส่วนนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเปรียบเสมือนพระเอกและนางเอกเลยทีเดียวนะครับก็คือสารประกอบที่สำคัญอีกตัวนะครับก็คือในส่วนของชาเขียวโอเคไหมครับและพอพลิสนั่นเองนะครับเราจะมาดูเรื่องของชาเขียวกันก่อนนะครับในชาเขียวของเราครับมันก็จะมีในส่วนของคาเทชินนะครับและฟลูออไรด์นะครับคาเทชินครับเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติครับโดยปกติแล้วนะครับในคาเทชินนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดคราบพลักนะครับเพราะจะไปลดชั้นจุลินทรีย์เมื่อเวลาเราแปรงฟันคาเทชินก็จะทำหน้าที่นี้และจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเมื่อมันทำงานร่วมกันกับตัวซัลเฟตครับทีนี้นะครับซัลเฟตเองนะครับก็จะทำงานร่วมกันนะครับในส่วนของตัวซัลเฟตเนี่ยจริงๆอ่ะมันคือแคลเซียมมันคือธาตุประกอบตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้ฟันและกระดูกของเราแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าการที่จะกล่าวบอกว่าชาเขียวที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเราทำให้ยาสีฟันของเรานะครับลดคราบพลักลดการเกิดหินปูนนะครับและทำให้ฟันของเราแข็งแรงก็ไม่ใช่คำกล่าวที่เกินจริงเลยนะครับเป็นส่วนประกอบที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ และส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คืออะไรครับ Propolis นะครับด้านนี้นะครับ Propolis นะครับ Propolis นะครับเป็นสารสกัดจากผึ้งนะครับมีฟลาโวนอยด์นะครับช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคนะครับยับยั้งแบคทีเรียและบรรเทาอาการอักเสบนะครับปกติครับผึ้งครับเขาก็จะทำหน้าที่นะครับในการครับไปตอมนะครับละอองนะครับเกสรดอกไม้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมาผสมครับกับเอนไซม์ที่อยู่บนหัวกับบริเวณตัวเขานะครับเป็นสารที่เรียกว่า Propolis เนี้ยออกมานะครับโดยปกติครับเราก็สามารถบอกได้อย่างมั่นใจครับว่ายาสีฟันของเราครับไม่ใช่เพียงแค่เข้าไปทำความสะอาดเท่านั้นนะแต่ยังฆ่าเชื้อโรคนะครับในส่วนของการที่มีสารสกัด Propolis ด้วยนะครับมีขายเฉพาะส่วนใหญ่จะขายวางขายเฉพาะร้านขายยาเท่านั้นโอเคไหมครับแต่ในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็ผมจะให้ดูนะครับมีอยู่สองขนาดนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นขนาดแบบสองร้อยกรัมนะครับหลอดใหญ่นะครับแบบที่สองครับจะเป็นขนาดแบบหลอดเล็กคือหลอดแบบห้าสิบกรัมนะครับในราคาขายในส่วนของหลอดแบบสองร้อยกรัมครับหนึ่งแพ็กเกจครับเราจะขายอยู่ทั้งหมดห้าหลอดนะครับในส่วนของราคาปลีกหกร้อยแปดสิบบาทในส่วนของราคาสมาชิกนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาททั้งหมด สามพัน คะแนนนะครับหลอดใหญ่แบบนี้นะฮะก็เหมาะกับการใช้ในครอบครัวโอเคไหมครับถัดไปนะครับเป็นแบบหลอดเล็กนะครับสำหรับใช้ส่วนตัวนะครับเป็นหลอดแบบห้าสิบกรัมนะครับราคาปลีกนะครับสองร้อยบาทนะครับราคาสมาชิกหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับได้ทั้งหมด สองพันแปดร้อย คะแนนนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับเพื่อสั่งซื้อได้นะครับจากไลฟ์นี้โดยตรงเลยนะครับและเราก็ยังมีอีกหนึ่งแพ็กเกจครับอ่าแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินทางบ่อยๆนะครับเป็นแพ็กเกจที่จะมาพร้อมคู่กับแปรงสีฟันด้านในนะครับแล้วก็ยาสีฟันหลอดแบบห้าสิบกรัมนะครับและยังมีไหมขัดฟันอยู่ด้านในด้วยนะครับเซตนี้นะครับจะเป็นเซตนะครับอยู่ที่นะครับหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับอยู่ที่ราคาห้าร้อยสามสิบบาทนะครับราคาสมาชิกครับสามร้อยแปดสิบบาทได้ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับต้องบอกว่าหลังจากฟังวันนี้ไปนะฮะไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับสุดปังนะครับสุดปังนะครับท่านอย่าลืมนะครับวันนี้รับฟังไปแล้วนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับสั่งซื้อเลยนะครับถ้ายังไม่มีนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าใน part ของการบรรยายสินค้าของ อะโทมี่นั้นนะครับบริษัท อะโทมี่เราครับไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่สร้างความประทับใจให้กับผู้บริโภคผ่านการใช้สินค้าเท่านั้นนะครับแต่เรายังวาดฝันครับให้ลูกค้าทุกท่านประสบความสำเร็จจากการได้ใช้สินค้าคุณภาพดีๆแล้วก็ได้แชร์บอกต่อเล่าความสำเร็จนี้ต่อให้กับคนอื่นเป็นการคืนสู่สังคมสร้างคุณค่าที่แท้จริงนะครับ